ยังอยู่กับพวกเรา สาม คนนะคะในรายการสวัสดีอาเซียนพลัสกิจกรรมหนึ่งที่เวลาเราอยู่บ้าน work from home กันทั้งสองท่านทำอะไร
ค่ะ
ก็ดูซีรีส์เกาหลีนะคะ
อืม
แล้วก็เนี่ยแหละสั่งอาหารมาที่บ้าน
ใช
อ่
เพราะว่าจะ
่
า
ทำเองก็ขี้เกียจจะล้าง
แต่บางคนเขาบอกว่าช่วงนี้เหมาะสำหรับการฝึกเป็นเชฟนะคะ
อ่าจะมีสายนี้
ค่ะ
ใช
ด้วยใช่ไหมมีสายทำอาหาร
่
มีสาย TikTok มีสายอะไร
เออ
สายซีรีส์
วันนี้เดี๋ยวไปดูการทำอาหารบ้างใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ คือต้องบอกว่าใครสนใจอยากจะทำอาหารที่บ้านแต่คิดเมนูไม่ออกแล้วว่าจะทำยังไงดี
ค่ะ
อะไรดีอาหารไทยก็ทำไปแล้ว อาหารฝรั่งทำไปแล้ว อาหารเกาหลีทำไปแล้ว ครั้งนี้จะพาคุณผู้ชมตามแม่บ้านชาวมาเลเซียไปทำอาหารมาเลเซียค่ะ
ไฟแรงหน่อยนะคะ
คุณผู้ชมคะจานที่มิ้นถืออยู่ตอนนี้คืออาหารที่เรียกว่านาซิ เลอมัคค่ะ หลายคนอาจจะเคยได้ยินหรือว่าเคยกินมาบ้างเพราะว่านาซิ เลอมัคเป็นอาหารประจำชาติของมาเลเซีย เห็นหน้าตาเหมือนข้าวราดน้ำพริกบ้านเราแบบนี้แต่ไม่ใช่ข้าวธรรมดานะคะ นี่เป็นข้าวที่หุงด้วยกะทิ แล้วด้านบนก็คือซอสที่เขาเรียกว่าแซมบาลเป็นซอสที่มีกลิ่นหอมมาก หลายคนอาจจะเคยกินแต่ยังไม่รู้ว่าวิธีทำเป็นยังไง เดี๋ยววันนี้เราพาไปดูกันค่ะ
อาหารประจำชาติมาเลเซียอย่างนาซิ เลอมัคหรือนาซีลือเมาะถือเป็นหนึ่งในเมนูอาหารจานเด็ดของภูมิภาคอาเซียน ซึ่งปกติแล้วหาทานไม่ยากเลยค่ะ เพราะเป็นเมนูที่นิยมกันแพร่หลาย ตั้งแต่แถบภาคใต้ของไทยไปจนถึงสิงคโปร์ ล่าสุดการท่องเที่ยวมาเลเซีย ร่วมกับสถานทูตมาเลเซีย เขาก็ได้จัดกิจกรรมสอนทำนาซิ เลอมัคผ่านไลฟ์สดใน Facebook Fanpage ท่องเที่ยวมาเลเซีย เพื่อให้คนไทยได้ลองเรียนรู้วิธีทำกันดู ซึ่งคนที่มาสอนทำก็คือกลุ่มแม่บ้านมาเลเซียตัวจริงเสียงจริง ที่อาศัยอยู่ในไทย เพราะฉะนั้นการันตีได้เลยค่ะว่าสูตรแท้ดั้งเดิมแน่นอนแต่ใครที่พลาดไปไม่ต้องห่วงนะคะ
คนอาผัดช้าๆนะคะแต่ว่าต้องซัมเบาด้วยนะคะเดี๋ยวขออนุญาตอธิบายส่วนประกอบของซอสซัมเบานะคะว่ามีอะไรบ้าง
มิ้นไปตามเก็บขั้นตอนการทำอย่างละเอียดมาให้แล้วค่ะ
เริ่มแรกเลยนะคะ
ค่ะคุณผู้ชม อันนี้คือวัตถุดิบที่สำหรับทำนาซิ เลอมัคในวันนี้และนี่ก็คือคุณมิ้งที่จะมาอธิบายเป็นภาษาไทยให้คุณผู้ชมทางไลฟ์สดของ Facebook การท่องเที่ยวมาเลเซียฟังกันค่ะ คุณมิ้งคะวันนี้เรามีวัตถุดิบอะไรบ้างคะ
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นวัตถุดิบที่ใช้สำหรับการทำข้าวนะคะ ก็จะเริ่มต้นจากข้าวสารค่ะ
ค่ะ
ข้าวสารอันนี้ก็คือนาซีลามาจะพิเศษว่าจะไม่ใช่ข้าวสารแบบข้าวเปล่าของบ้านเรา เราจะหุงคู่กับน้ำกะทินะคะ ค่ะ นอกจากนั้นเราจะมีเพิ่มตัวใบเตยนะคะ มีหัวหอมแดงมีขิง
นี่คือ
แล้วก็เกลือค่ะ
แล้วอันนี้คือฝั่งนี้คือเป็นวัตถุดิบของส่วนผสมอีกอย่างหนึ่งใช่ไหมคะ
สำหรับการทำซอสใช่ค่ะ
ซอสนี่เขาเรียกว่าอะไรคะ
ซอสซัมเบานะคะ อันนี้จะมีรสชาติหวานแล้วก็เผ็ดด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ส่วนผสมนะคะก็จะมีน้ำตาล
นี่คือน้ำตาล
ใช่ อันนี้ก็จะเป็นหอมใหญ่ปั่นนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ผสมน้ำนิดหน่อยนะคะ อันนี้จะเป็นกระเทียม
ค่ะ
ค่ะ หอมแดงนะคะ
หอมแดงเหมือนเดิมอันนี้น้ำพริกอะไรคะ
อันนี้ เป็นซอสค่ะ
อ๋
ใช่เป็นซอสจะมีรสชาติเผ็ดนะคะ
อ
อันนี้จะเป็นปลาเล็กปลาน้อยหรือปลากระตักนะคะแอนโชวีของเรา
ค่ะ ส่วนอันนี้คือมะขะ
น้ำมะขามใช่เป็นมะขามผสมกับน้ำนะคะแล้วสุดท้ายอ่าอันนี้จะเป็นกะปิค่ะ
น้ำมะขาม แต่เป็นกะปิของมาเลเซียเขาใช่ไหมคุณผู้ช่มอันนี้เป็นกะปิแบบของมาเลเซียเขาค่ะ
ใช ใช่
น่าจะมีกลิ่นแล้วก็รสชาติไม่เหมือนกับกะปิของไทย เดี๋ยวลองดูกันค่ะ
ค่ะแล้วอันนี้ก็จะเป็นน้ำกะทินะคะใช่
แล้วก็สุดท้ายเลยนี่เป็นโอเคค่ะ
วิธีทำนาซิ เลอมัคก็ไม่ได้ยุ่งยากซับซ้อนเลยค่ะ เริ่มจากการหุงข้าวสองถ้วยกับน้ำกะทิหนึ่งถ้วย ใส่ขิงและหอมแดงซอย ปรุงด้วยเกลือหนึ่งช้อนชา ปิดท้ายด้วยการใส่มัดใบเตยเพิ่มความหอม คนให้เข้ากัน ก่อนจะใส่หม้อหุงตามปกติ ต่อกันด้วยหัวใจของนาซิ เลอมัคอย่างซอสซัมเบา เริ่มจากการใส่น้ำมันลงในกระทะ รอจนร้อน จากนั้นใส่หอมปั่นลงไป ตามด้วยกระเทียม แล้วผัดช้าๆ คนให้เข้ากัน จนได้กลิ่นของกระเทียมและหอม จากนั้นก็ใส่กะปิลงไปและคนจนเข้าเนื้อ พอผัดจนเริ่มมีสีเหลืองทอง ก็ให้ใส่พริกแห้งปั่นตามลงไป ค่อยๆผัดให้พริกโดนความร้อน ใช้เวลาพอสมควรค่ะ เพราะต้องรอจนซอสเริ่มเปลี่ยนเป็นสีเข้ม แล้วจึงใส่น้ำมะขามเปียก เคี่ยวต่อจนซอสเข้าเนื้อและออกสีส้มเข้ม จากนั้นก็ใส่ปลากระตักและหอมแดงซอย ปรุงรสด้วยน้ำตาลและเกลือเล็กน้อย แม้จะใช้เวลาผัดนาน แต่หลังจากเสร็จแล้วซอสซัมเบานี้สามารถเก็บได้ราวสามวัน โดยไม่ต้องแช่เย็นเลยค่ะ และนี่ก็คือนาซิ เลอมัคที่เสร็จสมบูรณ์ ทานคู่กับแตงกวา ถั่วและปลาแห้ง หรือจะเปลี่ยนเป็นไก่หรือเนื้อก็ได้ตามความชอบเลยค่ะ กิจกรรมไลฟ์สดสอนทำอาหารครั้งนี้มีคนให้ความสนใจเยอะเลยทีเดียว ซึ่งคุณมัสรีนารองผู้อำนวยการการท่องเที่ยวมาเลเซียประจำประเทศไทย ก็บอกนะคะว่าจุดประสงค์ของกิจกรรมนี้ คือการใช้ช่องทางออนไลน์ เพื่อแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมให้คนไทยได้รู้จักมาเลเซียมากขึ้น
Um, this is a, a platform we want to showcase our signature, uh, especially our signature dish in Malaysia. It's easy to find and, and to show our uh, Thai followers, you know, to cook Malaysia food. Yeah. You know, a nasi lemak is a signature dish in Malaysia. It's easy to find at any time, you know, so you must try and get nasi lemak in Malaysia.
แน่นอนว่าวัฒนธรรมที่น่าสนใจของมาเลเซียไม่ได้มีแค่อาหารเท่านั้น ซึ่งคุณมัสรีนาก็บอกค่ะว่า หลังจากนี้จะยังมีการจัดกิจกรรมขึ้นอีกมากมายแน่นอนค่ะ
Sure, we will have a frequent activity, especially live F B in our, uh, F B platform. So follow us. There are many more activities. There are many more, uh, to know about Malaysia. You know, we have, uh, how to speak Malay, you know, put Malay die. So in our activity and many more interaction live back in Malaysia, so that you can dream now and travel later when borders is open.
ได้ยินแบบนี้แล้ว ใครอยากเรียนรู้วัฒนธรรมมาเลเซียเพิ่มเติม โดยเฉพาะการสอนภาษามาเลเซียออนไลน์ที่จะมีขึ้นเร็วๆนี้ ก็ไปติดตามกันได้ที่ Facebook Fanpage การท่องเที่ยวมาเลเซีย ส่วนสูตรทำเมนูเด็ดอย่างนาซิ เลอมัคที่เรียนรู้กันไปวันนี้ ก็อย่าลืมไปลองทำกินที่บ้านกันดู ได้ผลยังไงมาเล่าให้ฟังกันบ้างนะคะ